ว่าขอวิธีการบนจากอัลลอฮ์ด้วยค่ะและตอนไหนดีที่สุดคะอ่ะ ข้อแรกก่อน วิธีการบนบานเนี่ยนะครับเงื่อนไขของการบนบานก็คือ บนบานเนี่ยศาสนาเนี่ยอนุญาตบนบานคือการนาซัรบนบานหมายถึงเราตั้งเงื่อนไขในการขอสิ่งหนึ่ง ซึ่งอันที่จริงเนี่ยเวลาเราขอต่ออัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ขอฉันให้ไปอุมเราะห์ด้วยเถิดเนี่ยไม่ต้องมีเงื่อนไขถูกไหมแล้วก็ขอปกติ แต่การบนบานเนี่ยต้องตั้งเงื่อนไข กล่าวคือยาอัลลอฮ์ ถ้าหากว่าฉันขายที่ได้คราวนี้ ยาอัลลอฮ์ถ้าหากว่ามีคนเจ้าหนี้คนเนี้ยในกอเอาหนี้มาให้ฉันจะไปอุมเราะห์ การตั้งเงื่อนไขแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการที่ทำให้เราใกล้ชิดนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งการไม่ตั้งเงื่อนไขก็ได้มีปัญหายาอัลลอฮ์ขอฉันได้ไปอุมเราะห์ด้วยเถิดได้ไม่มีปัญหา แต่การตั้งเงื่อนไขเนี่ยมันทำให้เราใกล้ชิดอัลลอฮ์มากขึ้น อุลามะเลยบอกว่าการตั้งเงื่อนไขเนี่ย จะต้อง ตั้งเงื่อนไขในสิ่งที่เราไม่ค่อยได้ทำ เช่นยาอัลลอฮ์ถ้าหากว่า ฉันหายป่วยคราวนี้ฉันจะอ่านกุรอาน อ่านกุรอาน10 ยุสสมมุตินะ พอเราหายป่วยเนี่ยเราก็อ่านกุรอาน10 ยุส วาญิบต้องอ่านนะครับ วาญิบต้องอ่านเพราะอะไรเพราะเราไม่ค่อยอ่านกุรอาน เนี่ยอุลามะถึงบอกว่าการนาซัตบนบานเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีทำให้เราใกล้ชิดอัลลอฮ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่เราไม่ค่อยจะทำเราไม่ค่อยละหมาด ถือศีลอดซุนนะห์เลยอย่าอัลลอฮ์หายป่วยคราวนี้ฉันจะละหมาดฉันจะถือศีลอดซุนนะห์เป็นระยะเวลา10 วันเราก็ถือไป10 วันนี้ก็เป็นวาญิบสำหรับเรา 2เมื่อเราตั้งบนบานตั้งเงื่อนไขไว้แล้วได้สิ่งนั้นกลับมาวาญิบต้องทำถ้าไม่ทำต้องเสียค่าปรับ นะถ้าไม่ทำหรือทำไม่ได้ต้องเสียค่าปรับ ประการต่อมาให้เราบนบานในสิ่งที่เราทำได้ เช่น เราเนี่ยเป็นต้องไปฟอกไตอยู่ตลอดเวลาถือศีลอดก็ลำบากแต่เวลาเราบนบานยาล้อ ถ้าฉันขายที่ได้คราวนี้ฉันจะถือศีลอด10 วันมันไม่ได้ไงเพราะตัวเองก็ไม่สบายไม่สามารถที่ได้ยาล้อถ้าขายที่ได้คราวนี้ฉันจะอ่านกุรอานทั้งที่อ่านกุรอานไม่เป็น แบบเนี้ย การบนบานจะต้องบนบานในสิ่งที่เราทำได้ไม่ใช่บนบานในสิ่งที่เราทำไม่ได้ ประการต่อมาเงื่อนไขที่3ก็คือว่าการที่เราจะบนบานหรือนาซัตนั้นต้องไม่อนุญาตให้เราบนบานนาซัตในสิ่งที่ฮารอม ยาอัลลอฮ์ถ้าหากว่าฉันหายป่วยคราวนี้ฉันจะดื่มเหล้า ยาอัลลอฮ์ถ้าหากว่าฉันหายป่วยคราวนี้ฉันจะ เปลือยกายวิ่งรอบสุเหร่า10 รอบอย่างเงี้ย ถือว่าไม่ได้นะครับเป็นโมฆะ อย่าไปบนบานในสิ่งที่ฮารอม ประการต่อมาอย่าบนบานในสิ่งที่เป็นวาญิบ เช่น โอ้อัลลอฮ์ถ้าหากว่าฉันหายป่วยครั้งนี้ฉันละหมาดครบ5 เวลาซึ่งการละหมาดครบ5 เวลายังไงต้องละหมาดอยู่แล้ว การไปบนบานทำในสิ่งที่เป็นวาญิบนั้นถือว่าเป็นโมฆะ เข้าใจนะ